มาฮอดเฮือนเลยพี่น้อง ลืมเขาพี่น้องเอ้ยลืมคักลืมแหน่ ขี่ว่อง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 มา หิวเลยกินซะก่อน กินเลยจังสิหาเฮ็ดเวียกเฮือน กินข้าวเปียกก่อน พอดีพ่ออันเบากุ้งอันเพิ่นสิออกไปตลาดพอดี ให้เขากุ้งเอามาให้ ซื้อข้าวสิบกิโล เลาะเลาะหากระปูบ่เห็นมาเห็นมาได้มาได้ซ้ำท้ายแม่ค้าหากะมา เพิ่นหากะมาน้ำหลังเขาไปเลาะเศร้าโพด ปรุงก่อน กินข้าวเปียกตอนเช้ากันพี่น้อง โอเคแล้ว มาพี่น้องบัดนี้ สดข้าวเปียกฮ้อนๆตอนเช้านำกันเด้อพี่น้องสุขุสุคน ได้กระปู สิเห็ดอะนะ เห็ดยำกระปูให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อค่ะเบิ่งเด้อกระปูหน้าเนี่ย อ่ามันสิเป็นอะไร แล้วก็ได้อันมักคอลี่บอกพี่ช้างมาให้น้องลงเพิ่นสั่งเพิ่นอยากกินอันนี้ ลวกให้เพิ่นกินมื้อแลง ผักอันนี้ อันเดียวนี่สิบห้าบาท กับนมเพิ่นพี่น้อง นมไอคิว สามแพ็คแวะซื้อตอนไปส่งเพิ่นหัน มาสดกับเปียกนำกันเด้อพี่น้องเบิดสุขุทุกคน ใส่นอกะปิเฮาเนาะเอิ่มเผ็ด คิวเผ็ดอันนี้คิว คิวคิวเปลี่ยนไปเลย ไปเอาเผ็ดมาพี่น้องเผ็ดอันนี้มันบ่คิวมันสิเผ็ด น้องลุงก็กินกับไข่ตามเคยอะพี่น้อง ออกไปถ่ายเพิ่นตอนเพิ่นกิน นางกินซ่าก็เลยบ่ถ่าย รอให้ป้อนเพิ่นเอา ขี้อ่อนมีลูกผู้เดียว ลูกสาวเดียว เพิ่นก็เลยอ่อนแน่ บ่าวแพนกับสาวนกสิลงมาเลยพี่น้อง เพิ่นแชทมาบอกอยู่เมื่อเช้านี้ เพิ่นว่าเพิ่นมื้ออื่นดอกเพิ่นสิมา พอดีน้องเคยมาเนี่ย พอได้อันใช้เวียกเนี่ย เฮาผู้หญิงก็เฮ็ดบ่ได้ ใช้แฮงผู้ชาย ให้เพิ่นขุดอันน่ะ หม้องแปลงดอกหมอกดอกไม้ แปลงหม้องปลูกดอกไม้ให้ แต่ก็สิไปซื้อดอกไม้มาปลูกพี่น้อง ปลูกอยู่มันบ่แล้วบ่ทั่วมันก็เลยอายุอาญะอยู่ขอโทษขออภัยนำเฮือนนำซานพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ มันก็ส่ำเฮือนนี่ก็อยากให้มันแล้วมันทั่ว อยากให้มันงามคือพี่น้องว่าหั้นแหละ ให้เป็นบ้านปันรักบ้าน เอฟ ซี ช่วยเหลือ ก็อยากให้มันสะอาดอาดสะอาดตา ยามถ่ายคลิปถ่ายหยัง แม่นความพี่น้องติทุกอย่างละ เดี๋ยวบ่าวแพนมาก่อน นางนุกมาก่อน นางนุกนี่สิให้เพิ่นและล้างอ่างให้ ส่วนผู้เป็นเอื้อยนั่นน้อยเตี้ยบ่ถึง อาศัยน้องนุ่ง เขาสิลงมากัน เตรียมเวียกให้เฮ็ดได้เด้อ แพนเอ้ยนุกเอ้ย เผ็ด ปลูกผักนำบ่ได้พี่น้องไก่เด้อไก่ไก่ ไก่เขียวแท้มา ปลูกบ่ได้ดอก ไก่แม่ลูกอ่อน มันดอกเขียวเบิดมันหมุนคือเก่า นอกจากปลูกดอกไม้ค่ะเนี่ย อีกอย่างดินก็บ่ได้กว้างปานใดนะ พี่น้องเห็นในคลิปน่ะก็คือมันกว้างมันใหญ่ จริงๆก็น้อยๆหนึ่ง มันสิบเอ็ดเมตรหนึ่งได้กว้าง ความกว้างของดินนะพี่น้อง สิบเอ็ดเมตรหนึ่ง ยาวไปก็ ความยาวก็สี่สิบเมตร มันก็เลยพื้นที่ใช้สอยกับ กับบ่หลายปานใดแต่ก็พอดีเมียนพอดีมัดซ้ำนี่ กว้างหลายก็เมียนยาก อ้นน้อยก็สิมาวันศุกร์ สาวนุกมามื้ออื่นกับบ่าวแพง น้องนุ่งก็มาหาตลอด ใจก็มา มาแน่วิวกับวิวทุกคนกระตุกแน่นะก็เลยอยากมาหาผู้เป็นเอื้อยแน่ ปกติเขาดอกพี่น้องวิวขึ้นกับ เงินก็ขึ้นบ่ได้ ขึ้นไปก็บ่ขึ้น ลงเที่ยวลงมาหาเอื้อย เป็นเอื้อยพี่ น้องนุกก็ได้ ช่วยเหลือกันไป เข้ามาก็ได้ย้อนพอได้ใส่หันไทยนี่ ส่วนบางคนถามหากาหน้านี่เพิ่นยังอยู่เฮือนเพิ่นเด้อบ่ทันมาพี่น้อง ทันมาเพิ่นยังอยู่เฮือนอยู่ กินนี่แล้วก็ ซักผ้าซักแพรเมียนเฮือนอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ถูเฮือนอีกก่อน ถูแต่เฮือน <laughs> แต่ละมื้อ สาวน้อยจนท่วง อู้ถูแต่เฮือนเนาะว่าซั่น มันสีขาวนะพี่น้องแบบพื้นเฮามันสีขาวแบบถ้าเฮาบ่ถูคู่มื้อแหละ มันลายมันเปื้อนมัน มันมันบ่งาม ก็เลยได้กวาด กวาดเช้ากวาดแลง ถูก็สิถูแต่ถูแต่ยามเช้า คันแม่นสวยๆแน่คันยามมื้อแลงเปื้อนหลายก็ ถูอีกรอบหนึ่ง <laughs> มันก็ บ่พอสิเมื่อยนะแคบๆหนึ่งเนาะ บริเวณห้องโถงนี่ ส่วนมากก็ในห้องก็ บ่ค่อยมันบ่ค่อยได้เปื้อนในห้องไม่ค่อยได้ถูกับสิเฮือนครัวนี่ เบิดมื้อในถูเฮือนครัว <laughs> เอาเฮ็ดกินได้ซะเบิดมื้อ เฮือนครัวนี่สิถูดุอยู่ เป็นสาวนอมจะมักกินนะคะสาวนอมพาแซ่บ กินดูข้าวเปียก จนอ้นบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ได้ค่อยได้ซื้อกินปานใดได้เฮิงๆกินเทื่อหนึ่ง ข้าวเปียกเส้นบ่เป็นเผย ส่วนมากก็สิเฮ็ดกับข้าว สู่ผัวสู่ลูกกิน อยากกินแต่ห้องท้องชั่วคราวมันแบบบ่อยู่ท้อง อันนี้นะ แล้วแต่ละคนเลยพี่น้อง เผ็ด ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคน ทุกกำลังใจที่อยู่เคียงข้างอ้นมา ตลอด บ่ว่าสิเฮ็ด บ่ดีจั่งใดก็คอยตักเตือนบอกสอนกันเด้อพี่น้อง บางทีบางสิ่งบางอย่างบ่มีไผรู้ไปเบิดสู่สิสู่อันพันแนวเด้อจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าว่า ตัวใดถูกก็ญ้องแม่นความถูกต้อง <laughs> แต่ตัวใดบ่ถูกก็ บอกสอนแล้วก็สิคอยทะยานแบบ เบิ่งว่าเราเฮ็ดผิดอีหลีบ่แล้วก็สิปรับเปลี่ยนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ทุกคนบ๊ายบาย